สวัสดีค่ะ พบกับครูโบ Minimaru Studio นะคะ วันนี้ครูโบจะมาสาธิตเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกล้าผม การเตรียมหัวหุ่นเพื่อการเกล้าผมค่ะ สำหรับผู้เรียนนะคะ ถ้ายังสงสัยอยู่ว่าการเลือกหัวหุ่นเพื่อใช้ในการเกล้าผมเลือกอย่างไรบ้างนะคะ จะแบ่งเป็นเนื้อผม2แบบค่ะ อันนี้คือเป็นแบบผมแท้ 100% ซึ่งจะทำความร้อนได้เต็มที่เลย สามารถม้วนโลนะคะ ไดได้ ทำสีทำเคมีได้ ส่วนหัวหุ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นไหมค่ะ สังเกตดูว่าถ้าไหมมันจะมีความเป็นเงาเป็นพิเศษ แล้วก็ตัวนี้จะทำความร้อนไม่ได้ เหมาะสำหรับเอามาเปียเล่นมากกว่า ตัวนี้เวลายีก็จะยีไม่ค่อยขึ้นนะคะ สังเกตจับเนื้อผมเขาจะมีความลื่นเงาวิบวับ ถ้าเป็นผมแท้ถ้าเราสัมผัสดูจะมีความเนื้อสากสำหรับหัวหุ่นนะคะ ถ้าแบบมีบ่าแบบนี้นะคะ จริงๆถ้าเป็นร้านทั่วไปไม่ค่อยมี แต่ถ้าอยากได้จริงๆครูโบแนะนำเป็นที่มาดามหัวหุ่น หัวหุ่นปกติถ้าเป็นแบบ ไม่มีบ่านะคะ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยค่ะ หลายๆที่นะคะ จะมีอย่างเช่น ร้าน J&B หรือร้านขายส่งอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปก็จะมีค่ะ แต่ถ้าเป็นผมแท้จะหายากหน่อยครูโบแนะนำให้ search ในออนไลน์เอาก็ได้ค่ะ search ว่าหัวหุ่นผมแท้ 100% นะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาใน Google ลองดูค่ะ
แล้วมีบ่าต่างกันยังไงกับไม่มี
ถ้ามีบ่าต่างกันยังไงกับไม่มีบ่า ถ้า เราชอบตกแต่งให้ตุ๊กตาดูสวยงาม สามารถใส่สร้อยได้ หรือ ตรงรูหูตรงนี้ค่ะ เราสามารถใช้เข็มเย็บผ้าลนกับไฟแช็กแล้วก็จิ้มลงไปแล้วก็จะได้เป็นที่เสียบต่างหูนะคะค่ะ เราสามารถเล่นกับตุ๊กตาได้เพื่อความสวยงาม อันนี้อยู่ที่ผู้ฝึกเกล้าจะชอบหรือเปล่าลองเลือกดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเกล้าผมนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้แว็กนะคะของ Gatsby คุณสมบัติคือช่วยให้เส้น เก็บเส้นลูกผมให้เรียบเนียนเกาะกันนะคะ ตัวนี้สำคัญมากในการเกล้าผมนะคะ ควรที่จะมีเวลาเลือกก็เลือกเป็นกระปุกสีชมพูนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 245 บาท หาซื้อได้ตามที่ร้านบูธวสันต์นะคะ ต่อมาแป้งโรยใช้ในการยีผมนะคะของชวัตขอบค่ะ ตัวนี้คุณสมบัติค่ะทำให้ มีเส้นผมมีความฝืดยีผมให้ยีง่ายขึ้นนะคะสำหรับเส้นผมที่มีความมัน ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะในการเกล้าผม ตัวนี้นะคะใช้โรยผมก่อนการยีผมค่ะ หาซื้อได้ตามที่ร้านบูธวสันต์ทั่วไปค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 180 กว่าบาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหวีเป็นซี่ฟันปลาแบบนี้นะคะ เป็นหวียีผมค่ะ หางหวีก็คือจะเป็นด้ามยาวแบบนี้นะคะ ใช้ยีแล้วก็ใช้เขี่ยเส้นผมให้เรียงเส้นในการเกล้าผมค่ะ เป็นหวียีผมนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 20 หรือ 30 กว่าบาทแล้วแต่ร้านนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปค่ะ
ถ้ามันมีแบบดีกว่าไม่ดียังไงมันดูยังไงไหมหรือว่าทุกอย่างก็เหมือนกันหมด
อ๋อ ค่ะ ถ้าเวลาการเลือกหวียีนะคะ ถ้าเป็นแบบพลาสติกก็จะ พังง่ายหน่อยเวลาที่เขาโดนสเปรย์บ่อยๆค่ะ แต่ถ้าเป็นด้ามไม้จะแข็งแรงทนทานกว่าใช้ได้ยาวนานกว่าค่ะ ต่อมาค่ะ เป็น หวีซี่ห่างๆแบบนี้นะคะ ใช้ในการเวลาที่เรายีผมไปแล้วใช้ในการสางผม ตัวนี้จะทำให้ลูกค้าเจ็บหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นแปรงซี่ห่างแบบนี้จะใช้ในการหวีสางผมหลังจากการยีแล้วได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่จะมีค่ะ ส่วนแปรงอันต่อมานะคะ ก็จะเป็นแปรงตัวนี้ค่ะ ใช้ในการหวีเส้นผมให้เรียบเนียน หรือใช้ในการสางผมได้ค่ะ ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาทค่ะ ซื้อได้ตามร้านขายส่งอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปค่ะ ต่อมาคือกิ๊บดำนะคะ ควรที่จะมีปุ่มตรงหัว 2 หัวแบบนี้นะคะ ถ้ากิ๊บอันไหนที่มันไม่มีปุ่มตรงนี้แล้ว เราไม่ควรนำมาใช้ เพราะว่ามันจะทำให้เสียบหนังหัวลูกค้านะคะ โอเค
ต้องมีหยักๆไหมเห็นบางที
ไม่ต้องมีหยักๆก็ได้ค่ะ ใช้เป็นแบบเรียบปกติก็ได้นะคะ ค่ะ ที่ครูโบชอบใช้จะเป็นกล่องแดงยี่ห้อ Mercury เนี่ยค่ะ อยู่ที่ราคา 69 บาท ต่อมานะคะ เป็นกิ๊บฝอย คุณสมบัติของเขาเอาไว้เก็บงานเส้นผมที่เราไม่ต้องการให้ปักให้จมลึกมากนะคะ ตัวนี้กิ๊บฝอยช่วยงานได้เยอะมากค่ะ
เวลาใช้ใช้ยังไง
เวลาใช้ยังไงก็คือหักขาแบบนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะอ่ะ
เป็นตะขอแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเวลาเราใช้งานก็คือ เวลาที่เราใช้งานนะคะ ก็คือเราสอดกิ๊บเหมือนกับการเนาเย็บผ้าค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็สอดปุ๊บ ค่ะ ต่อมาเป็นกิ๊บตัว U นะคะ กิ๊บตัว U มีคุณสมบัติใช้ในการ ติดเครื่องประดับ หรือเป็นจำพวกดอกไม้ เห็นไหมคะ สังเกตว่าตัว U ตรงนี้จะมีความแข็งแรงนะคะ ล็อก ดอกไม้อยู่นะคะ เวลาเสียบ กับงานเกล้าผมหรือเครื่องประดับต่างๆค่ะ จะมีความแข็งแรงกว่ากิ๊บฝอยเมื่อสักครู่นะคะ
ต่างกับอันเมื่อกี้คือแข็งกว่า
แข็งแรงกว่าล็อกดอกไม้ได้อยู่กว่าค่ะ
ใหญ่กว่า
ค่ะ ต่อมาเป็นกิ๊บปากเป็ดตัวนี้นะคะ เอาไว้ใช้เปรียบเสมือนแขนข้างซ้ายข้างขวาของช่างเลยนะคะ กิ๊บปากเป็ดสำคัญมากค่ะ เอาไว้หนีบผม ต่อมากิ๊บปากเป็ดนะคะ เป็นแบบสแตนเลส คุณสมบัติของเขาก็คือมันจะไม่เกี่ยวรั้งผมค่ะ ถ้าจุดที่แตกต่างกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติมีฟัน ซึ่งเวลาที่เราถอยกิ๊บดึงกิ๊บออกมาค่ะ มันจะดึงผมออกมาติดมาด้วย แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะไม่มีฟันปลาเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้เป็นหนังยางรัดผมธรรมดานะคะ ต่อมาค่ะเป็นหนังยางรัดแกง คุณสมบัติของเขาจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า แบบพลาสติกเมื่อสักครู่นะคะ เหนียวกว่า มีความยืดหยุ่นเอาไว้รัดช่วงทุยนะคะ ถ้าเป็นหนังยางรัดแกงนะคะ ถ้าจะเป็นแบบสีดำเลยก็สามารถซื้อได้มีขายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้ ให้เราเอาหนังยางรัดแกงเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองต่างๆ เอาไปย้อมกับครีมย้อมผมออดาร์สีดำนะคะ 1 คืน ก็จะได้เป็นหนังยางสีดำแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นสเปรย์นะคะที่ใช้ในการเกล้าผมครูโบชอบยี่ห้อนี้ค่ะของชวัตขอบขวดสีดำนะคะ 275 บาท ซื้อตามร้านขายส่งอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปค่ะ ตัวนี้กลิ่นไม่แรงค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องหนีบเพิ่มเนื้อผมนะคะ ฟันจะเป็นหยักๆนะคะ ตัวนี้คือทำให้เราเพิ่มเนื้อผมมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราใช้แบ่งผมปุ๊บเราจะตีช่วงจุดทุยใช่ไหมคะ ให้เราหนีบผมก่อนเพิ่มเนื้อผมค่ะ อันนี้ใช้ในการเกล้าผมด้วยเช่นกันเป็นม้วนโลไฟฟ้านะคะ หาซื้อตามร้านขายของทั่วไปค่ะ จะเป็นร้านขายส่งอุปกรณ์เสริมสวยบูธวสันต์มีขายค่ะ เราจะเลือกแกนในการใช้งานนะคะ ก็จะมีบางยี่ห้อจะมีบ่งบอกนะคะว่าแกน 22 นะคะ ส่วนใหญ่ที่ครูโบใช้ก็จะมี 2 แกน แกน 22 กับแกน 25 ในการเกล้าผมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีสักอันนึงก็แนะนำให้เป็นไซส์ 25 ก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเน็ตค่ะ ใช้ในการเก็บเกล้างานเกล้าผมนะคะ ที่เราควรมีไว้ ก่อนที่เราจะเกล้าผมควรที่จะเตรียมผมให้เรียบร้อยก่อน วิธีการสางเนี่ยหัวหุ่นนะคะ ใช้แปรงตัวนี้ค่ะในการสางหัวหุ่น เวลาที่เราหวีผม ให้เราเริ่มจากจุดท้ายทอย เวลาสางผมนะคะ ค่อยๆเกาผมออกเบาๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกระชากแรง เดี๋ยวผมจะขาดออกไปเยอะ หวีไปทางซ้ายทีขวาทีนะคะ ค่อยๆลื้องาน ผมมันจะมีความเกาะกันเนื่องจากเราใช้แว็กซ์สเปรย์ใช่ไหมคะ ให้เราเริ่มสางแต่ท้ายทอยขึ้นไปค่ะ แบ่งเป็นชั้นละ 1 นิ้วค่ะ ค่อยๆปล่อยลงมานะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเวลาสางหัวหุ่นใช่ไหมคะ เกล้าเสร็จแล้วก็อาจจะเอาไปสระเลย ก็ทำให้ผมรื้อออกยากนะคะ เราควรที่จะสางผมให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปสระ เมื่อเราสางผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งศีรษะก็ให้เรานำหัวหุ่นไปสระผมโดยการใช้ครีมนวดอย่างเดียว เวลาที่เราใช้ครีมนวดนะคะ ให้เวลาสระห้ามขยี้เหมือนหัวคนจริงๆนะคะ ให้เอามือสางเป็นแนวดิ่งลงมาแบบนี้ แล้วก็ราดน้ำนะคะ เพื่อให้ ครีมนวดชะล้างแว็กและสเปรย์ออก โอเคค่ะ
ไม่ต้องใส่แชมพู
ไม่ต้องใส่แชมพูค่ะ
แล้วครีมนวด
ใช้ครีมนวดล้วนๆอย่างเดียวค่ะ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรก็ได้ เอาครีมนวดแบบถูกๆก็ได้ค่ะ เป็นแกลลอนที่ขายตามร้านเสริมสวย จะได้ราคาถูกกว่าแล้วก็ไม่เปลืองเราด้วยค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวครูโบจะเอาหัวหุ่นไปสระผมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเริ่มเตรียมผมเพื่อการเกล้ากันยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กับการที่เราเอาหัวหุ่นไปสระลงครีมนวดนะคะ หลังจากนี้เราจะเตรียมผมด้วยการไดร์ผมค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องฉีดสเปรย์กันความร้อน แต่จริงๆหัวหุ่นไม่ต้องกันความร้อนก็ได้ค่ะ ที่ครูโบจะเอาไว้ฉีดก็คือทำให้ไดง่ายค่ะ ตัวนี้เป็นสเปรย์ลิฟอินค่ะ ฉีดให้ทั่วหัวเลยค่ะ หวีให้เรียงเส้นให้เรียบร้อยก่อนการแบ่งกิ๊บติดผมเพื่อการไดค่ะ เริ่มแปรงผมจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเวลาเราสางหัวหุ่น โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งผมเพื่อการไดผมนะคะ อันนี้ก็คือเราไดผมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ผมมีความเรียงเส้นนะคะ เงา ทีนี้เราไดเสร็จให้เราเช็คเพื่อความชัวร์นะคะ ให้เรา เป่าลมร้อนอีกรอบนึง ให้เส้นผมไม่มีความชื้น เพื่อที่ว่าเวลาเกล้าผมนะคะ ใส่ผลิตภัณฑ์ไป มันจะได้ อยู่ทรงค่ะ เป่าอีกรอบนึงค่ะ ไล่ความชื้นออกไปก่อน สรุปนะคะ การเตรียมผมเพื่อการเกล้าผมให้เราหวีสางผม ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปสระผมด้วยครีมนวดอย่างเดียวค่ะ เวลาที่สระผมด้วยครีมนวดให้ใช้มือสางเป็นแนวดิ่งยาวลงมาแบบนี้ค่ะ ห้ามขยี้ผมแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้หวีสางได้ยาก หลังจากนั้นให้เรา เตรียมหัวหุ่นด้วยการไดผมค่ะ เมื่อได้ผมที่เรียงเส้นเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราแบ่งผมติดกิ๊บเพื่อการเกล้าผมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ติดตามชม Minimaru Studio ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ